คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะคะเรื่องที่หลายคนบอกว่าแทบจะไม่ใช่หมอลำแล้วนะคะคุณแม่คนนี้นะคะแทบจะเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดซะแล้วค่ะสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรเองนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่ว่าแม่จะไปหยิบจับอะไรไม่รู้เป็นที่พวกเราหรือเปล่าไปสังเกตสังกาเขาคุณผู้ชม
อ้าว ค่ะ ดูป้ายดูนู่นนั่น
อ้าวเหรอ
คือยืนโพสท่าอยู่กับรถบ้างอะไรบ้างมันก็มีเรื่องของตัวเลขที่มามอบโชคให้กับแฟนคลับนักเสี่ยงโชคกันมาแล้วหลายงวดนะคะ
นี่ ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่บังเอิญว่าหลายคนก็ดวงดีจากของแม่นี่แหละนะคะ
เออ
แม่บอกว่าลูกแม่ไม่ได้ใบ้นะลูกมันเป็นความบังเอิญจ้าก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถ้าใบ้เก่งเนี่ยทำไมแม่ไม่ไปเสี่ยงโชคเอาเองอ่ะจะได้รวยๆนะฮะ
อืม เออ เออ
แม่ก็บอกแล้วยืนยันว่าแม่ไม่ได้ใบ้ไง
อ้าว เออ
ซึ่งแม่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวเลขเนาะบางคนเขา happy ที่จะทำตามก็มีแต่บางคนก็มาดึงดราม่าก็มีเพราะฉะนั้นห่างๆตัวเลขไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนักเสี่ยงโชครอคอยอย่างมีความหวังบันเทิงไทยรัฐเจอแม่นกน้อยบอกแม่ไม่ต้องห่างตัวเลขก็ได้นะ
ค่ะ เออ
อืม
พอถามหน่อยตัวเลขมีอะไรมาอัปเดตบ้างไหมคุณแม่นกน้อยบอกมาว่าลูกจ๋าแม่เล่าให้ฟังนะอันนี้แค่เล่านะอย่าไปบอกใครนะไม่ได้
อืม ยังไง เออ
อืม
ใบ้อะไร
อืม
คือวันสองวันก่อนเนี่ยมีแฟนคลับโทรมาบอกว่าฝันถึงแม่
อืม
ฝันว่าแม่เนี่ยเสียชีวิต
อ๋อ
อ้าว
เอามือทาบอกเลยฝันร้ายนะเนี่ยนะฮะ
เออ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าแม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อานั่นสิ
นะฮะแม่ก็บอกเขาไปว่าแม่เนี่ยกำลังจะ65ปีนี้นะฮะ
เออ
อันเนี้ยไม่ได้ใบ้คุณผู้ชมแม่เล่าความฝันให้ฟังค่ะ
ค่ะ
มี FC แฟนคลับเนาะโทรมาถามว่าแม่เนี่ยหนูฝันว่าแม่ตายนะ แล้วแม่อายุเท่าไหร่อันนี้พูดเรื่องอายุนะคะไม่ได้ใบ ก็บอกว่า65แล้วแม่ก็ อันนี้ล่าสุดแม่ก็หยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่ไม่ได้ใบ แม่บอกอายุค่ะ
ก็เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ก็แค่บอกไปก็แค่นั้นเองแม่เล่าความฝันให้ฟังแต่หลายคนบอกนะคุณผู้ชมว่าถ้าฝันว่าตายหรืออะไรเงี้ยเป็นการต่ออายุทำให้อายุยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออ ค่ะ
เอาส่วนอีกคนบันเทิงที่ดวงดีรับทรัพย์ทุกงวดก็คนนี้ค่ะแม่อ๋อมสกาวใจนั่นเองนะคะล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คู่กับลูกชายพร้อมโชว์ผลงานศิลปะน้องจอมทัพคุณดูดีๆนะฮะหลายคนบอกว่าจะเรียกเจ้าพ่อจอมทัพแล้วนะเพราะว่าน้องเนี่ยมอบโชคคุณแม่อ๋อมแล้วก็แฟนๆเนี่ยหลายงวดแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
เรานักเสี่ยงโชคเนี่ยตาลุกวาวกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าน้องจะโพสต์อะไรนะคะแม่อ๋อมบอกว่าดูดิดูดิยังไงยังไงลองเลื่อนรูปดูนะคะแล้วพอเลื่อนไปคุณผู้ชมพบกับภาพนี้เลยนะนี่คุณสังเกตไหมว่านี่คืออะไร
2
เลข2
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะนี่พวกคุณนี่ตาดีมากนี่คือข้าวตอกค่ะนั่นเราให้คุณผู้ชมดูตัวเลข
0
อ๋
นั่นเองนะคะ
อันนี้มอดใช่ไหมเป็นความ
อ
คือในข้าวตอกเนี่ยมันมีตัวเลขอะไรก็ไม่รู้อยู่ในอ่างของเขาด้วยอ่ะ
เชื่อ เออ
นะคะ
ค่ะซึ่งมันก็
สงสัยจะอายุเยอะและสายตามันยาวไงมันก็เลยแบบมองไกลๆก็เลยเห็น
เออนะคะ
เออเลข2
เอาเป็น
ก็เป็นความ
กับเลข0
ว่าก็
เชื่อ
ดวงดีแล้วแต่ใครแล้วแต่มันแล้วกันนะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
นะตาดีได้ตาร้ายเสียแต่พวกเราก็ตาดีนะแต่ก็เสียหลายงวดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ โอ้โฮเอ็นดู
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
ค่ะ